โอเคฮะ วันนี้เราจะมา ร้องเพลงครับ ซึ่ง ไม่ได้ร้องนานแล้วอ่ะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่า งมงาย นี่คืองมงาย คำที่ใช้เรียกคนอย่างฉัน เพ้อฝัน และยังรอคอย คนที่ล้างลา จะกลับคืน ที่ทุ่มเท ให้รักหวนคืน หวังว่าวันหนึ่งจะชนะใจ แต่ไม่เลย เธอไม่หวั่นไหว เธอไม่เคยอ่อนใจให้เลย ก็ต้องยอมแพ้ แม้ว่าที่แท้ฉันยังรักเธออยู่เลย ได้แต่ยอมรับ ว่าคนที่แพ้ต้องกลับมายืนที่เดิม ที่ที่ตัวฉันไม่เหลือใคร ที่ที่วันนี้ไม่มีเธอเหมือนเดิม เมื่อคนที่หมดรักคือคนที่ไม่คืนกลับมา รู้สึกก็เพิ่งรู้สึกว่าต้องลืมเธอให้หมดใจ เวลาที่มันยาวนานคงไม่ช่วยทำเธอเปลี่ยนใจ ที่ทุ่มเท ให้รักหวนคืน หวังว่าวันหนึ่งจะชนะใจ แต่ไม่เลย เธอไม่หวั่นไหว เธอไม่เคยอ่อนใจให้เลย ก็ต้องยอมแพ้ แม้ว่าที่แท้ฉันยังรักเธออยู่เลย ได้แต่ยอมรับ ว่าคนที่แพ้ต้องกลับมายืนที่เดิม ที่ที่ตัวฉันไม่เหลือใคร ที่ที่วันนี้ไม่มีเธอเหมือนเดิม เมื่อคนที่หมดรักก็คงที่ไม่คืนกลับมา ก็ต้องยอมแพ้ แม้ว่าที่แท้ฉันยังรักเธออยู่เลย ได้แต่ยอมรับ ว่าคนที่แพ้ต้องกลับมายืนที่เดิม ที่ที่ตัวฉันไม่เหลือใคร ที่ที่วันนี้ไม่มีเธอเหมือนเดิม เมื่อคนที่หมดรัก ที่เธอคงจะไม่คืนกลับมา <laughs> ประมาณนี้ฮะ ไม่ได้ร้องเพลงนานแล้ว ก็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  <laughs> ประมาณนั้นคงมันก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ แต่ก็จะไปหัดฝึกมาเพิ่มเติมครับผม แล้วไงไว้เจอกัน ครั้งหน้า โอกาสหน้า วันนี้ไปละฮะ